หน้าวัวสวยๆมาแล้วค่ะนะคะ ดอกหน้าวัวสีสวยมากเลย
จะร้องไห้มาแล้วไม่ได้อะไร
ดอกหน้าวัวมีทั้งสีแดง ด้านนี้สีขาว สีแดงนะคะ
นี่เขาหาบัวน่ะ
บัวอะไรจ๊ะ
หน้าวัว
หา
แล้วก็สีชมพู
บัวอะไรเอ่ย บัวปลูกเหรอ
ดอกหน้าวัวสีเหลืองก็มีนะคะ เพื่อนๆลองดูนะสวยงามนะคะ
บัวไม่มันหน้าหนาวมันจะซุดๆหน่อยมันจะเหมือนบัวเลย
ดอกหน้าวัวมีตั้งหลายสีนะคะ เพื่อนๆลองดู สวยงามจริงๆ ดอกหน้าวัว
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลย ค้าบอกให้ใส่ปุ๋ยบอกให้ร้องอยู่นี่เนี่ย คนหน้าหนาวบัวมันจะนิ่ง มันไม่โอเคกับหน้าหนาว อันนั้นน่ะ ดอกอันนั้นน่ะไม่เกิด
สีเหลืองก็สวยนะคะ